ดีค่ะ
ดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
อะไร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 คืออะไรไหว้เจ้าเหรอไม่ใช่แล้วนี่นี่เลยพูดตรงนี้
อะไรอ่ะก็สวัสดี เอาตรงนี้เหรอโอ้โหโทษโทษโทษโอ้ ฉากสวยมากเลยอ๋อวันนี้เทศกาลตรุษจีนวันนี้ต้องกล่าวสวัสดีแบบจีนสินจียุยอีเซงนี้หัวชาตือ่ป่วยไก่อ่ะ
เสียเยอะอีสิงยี่ว่าใช ไม่ใช่แล้ว
อันลือเหมืองอ่ะ
ที่สวยอ่ะ
อันลือเหมืองอ่ะ
เออมาละอันนี้นางงามจักรวาล
โอ้ อาลาสตออยู่สวยอ่ะสวยกิมลีไรอ่ะโอเคอ่ะวันนี้เราจะบอกว่าเข้าสู่กับรายการกัดมันบันเทิง
เออ เอา
ต้อนรับเทศกาลตรุษจีนแบบปีมังกรตัวนี้เลยแต่ไม่ใช่ปีมังกรปีนี้ปีอะไร
ปีนี้ปี <laughs> ปีมะเสง
ปีงู ก็ปีมะเสงนี้จะกลายเป็นมังกรแบบงูใหญ่ไงโอเคไหมเดี๋ยวเราแต่วันนี้เราจะไม่กัดกันนะคุณลูกค้าเพราะว่าวันนี้เราต้อนรับนะครับช่วงนี้สนับสนุนโดยนี่เลย
มังกรน้อย
The Zip Plastic Surgery นั่นเองเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งจะมี case study ที่เรียกว่าเข้าไปทำแล้วชีวิตเปลี่ยนเลยหน้าสวยเลย
ใช่สวยโอ
แต่ตอน้นี้ในช่วงของเล่าข่าวบันเทิงช่วงแรกเราไปพบกับข่าวแรกเลยว่าบอกวันนี้มีข่าวกับมิตรนะ
ค่ะแบบมิตรภาพ
แต่มิตรคนนี้ล้อหล่อ
อะไร
คุณโอ๊คสมิธนั่นเองนะครับนี่เลยนะเขาบอกว่าขึ้นหน้าจอเรียบร้อยพี่โอ๊คสมิธของเราหรือหมอโอ๊คนั่นเองฝากเตือนภัยว่าแหม Facebook ปลอมเพจปลอมเยอะเหลือเกินช่วยติ้ดตามให้ถูกนิดนึงเพราะว่าคนไปติดตามแล้วไปหลอกตัวเงินนู่นนี่นั่นโน่นเขากลัวเกี่ยวกับการหลอกลงทุนหรือว่าต่างๆนี่เขาบอกเลยนะฝากข่าวมาทางรายการกัดมันส์บันเทิงว่าช่วยนะบอกข่าวด้วยว่าอันเนี้ยโอ๊คตัวปลอมนะโอ๊คตัวจริงก็คือมี
โอ อืม อ๋อ ค่ะ เออ
เฟซเดียวนะแล้วที่สำคัญก็มีเพจกับรูปเขาทำกิจกรรม activity ต่างๆมากมาย
อืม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 
ช่วงนี้ต้องเตือนนะเพราะว่าคนเนี่ยอย่างพวกเราหน้าตาดีใช่ปะ
ใช่อืมใช
ก็จะโดนแบบ ปลอมเพจเยอะมากๆเลยต้องเตือนกันด้วยนะ
่ ก็อืม
หนึ่งในนั้นน่าจะเป็นแกนั่นแหละคากิโนะ
อุ้ยอย่ามาสิ
แกไปปลอมตัวเขาใช่ไหม
อย่ามาสิเธอแหละเฟดอเช่ฉันเห็นเฟซปลอมเพียบเลยไปปลอมชาวบ้านเขาน่ะคิดว่าหล่อเหรอ
อ๋อ โอ้โห โอ้โหอ่ะก็ฝากเตือนภัยไว้ด้วยนะก็ขอบคุณข่าวจากคุณโอ๊คสมิธด้วยนะครับสำหรับช่วงต่อไปอีกสักครู่เดียวเดี๋ยวรับรองว่าสะพรึงแน่นอนจ้ะ